สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Jaabchai ชลบุรีนะครับวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นสินค้าอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ วันนี้นะครับผมก็ได้สั่ง กระถางต้นไม้นะครับมาจาก Lazada นะครับ เป็นเขาบอกว่าเป็นกระถางทรงสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะสูงแค่ไหนนะครับ อันนี้ เนี่ยครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็จะมีเขียนมานะครับที่ผมสั่งมาจะเป็น ขนาด3นิ้วครึ่งกับ4นิ้วนะครับ3นิ้วครึ่งเนี่ยผมสั่งมา5ใบนะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแกะกันเลยครับ ชึบ สูงไหม นี่นะครับ ก็ค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยว เราแพ็คมาอย่างดีนะครับ เขาบอกก็เป็นกระถางทรงปากแตรนะครับ สูงไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ ตอนแรกนึกว่าจะสูงมากนะครับ โอ้ย แต่ก็สวยอยู่นะครับ กระถางค่อนข้างหนานะครับ นี่ อันนี้ ปาก4นิ้วนะครับ ถือว่าสวยครับ อันนี้3นิ้วครึ่งนะครับ งาน พลาสติกหนานะครับ ไม่ใช่บางครับ เดี๋ยว จะเอาไว้ใส่ต้นไม้ของผมนะครับ ทั้งหมดนี่นะครับรวมส่งนะครับ93 บาทนะครับ สั่ง5ใบนะครับมัน ถ้าสั่ง5ใบเนี่ย ค่าส่งมันจะตกอยู่50กว่าบาทหรือไงเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกินจาก5ใบมันค่าส่งมันจะเพิ่มนะครับ อันนี้ผมก็เลยทำการสั่งมา5ใบนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับ เดี๋ยวไปใส่ต้นไม้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ ผมก็ได้ทำการใส่ ต้นไม้ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น มะขามนะครับ ต้นมะขาม bonsai นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบ เกี่ยวกับการทำต้นไม้แล้วก็ bonsai เนี่ยไปติดตามช่องของผมอีกช่องหนึ่งนะครับ คือช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับอันนั้นก็จะมี เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกผักนะครับและ การทำเกษตรนะครับ โอเคครับ กระถางนี้เขาก็จะ เตี้ยกว่าแก้วกาแฟ แบบยาวอย่างเงี้ยครับ หน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณ 1 นิ้วนะครับ ไม่สูงมากครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใคร อยาก จะสั่งซื้อเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อ จาก Lazada ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม